สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าหน่อยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักต้นต้นหนึ่งนะคะ ชื่อต้นออมเพชรค่ะ ก็ออมเพชรนะคะก็จะมีอยู่หลายต้นมากเลยนะคะต้นนี้ก็ออมเพชรต้นนี้ก็ออมเพชรนะคะ ทุกคนก็ จะสงสัยว่าเอ๊ะต้นออมเพชรเนี่ยมันมีกี่ชนิดกันแน่นะคะ วันนี้ป้าหน่อยจะพาทุกคนไปดูค่ะ ไปรู้จักให้ครบทุกๆต้นเลยนะคะ ว่าออมเพชรมันมีกี่ประเภทกันแน่นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นออมเพชรนะคะ ต้นออมเพชรนะคะป้าหน่อยจะบอกว่า มันมีทั้งหมดอยู่หกชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือชนิดแรกเลยนะคะ ทุกคนชนิดแรกคือ ligula form นะคะ ใบจะยาวแล้วก็ลายเขาจะเล็กๆนะคะ นี่นะคะ คือตัวนี้ นี่นะคะ คือใบเขาจะยาวๆเขาจะยาวทางยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นทางยาวแบบนี้นะคะ ยาวขึ้นไปเลย อันนี้คือใบอ่อนๆของเขานะคะ ใบที่ออกแรกๆของเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ออกลายนะคะ ต่อมาก็จะออกลายนะคะ ลายเป็นทางยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตอนพอเขาโตขึ้นมาหน่อยนึงนะคะนี่นะคะ ลายเขาจะยาวแบบนี้ พอใบเขาสูงโตขึ้นมาหน่อยเขาลายเขาก็จะเริ่มออกมานะคะ ออกเป็นก้างตรงนี้นะคะ ตามกระดูกเขาเลยนะคะ ออกมาเล็กๆเล็กๆนะคะเขาเรียกว่าลายแคบนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นลายยาวทางยาวตามกระดูกของเขานะคะ แล้วก็ จะมี ออกกระจายกระจายมาตามก้างเขานะคะ เป็นแบบนี้เล็กๆนะคะ นี่เขาเรียกว่า ligula form นะคะ เป็นชนิดที่หนึ่งนะคะ ligula form แล้วก็โตขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่าป้าหน่อยจะให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็คือ ตัวนี้คือเขาช้ำน้ำนะคะ ทุกคน คือเขาโดนน้ำฝนมากไปนะคะเขาก็จะช้ำน้ำแบบนี้ ถ้าเกิดฝนตกมากๆนะคะ ทุกคนก็ต้องพาน้องเขาหลบฝนนะคะป้าหน่อยคือปล่อยไว้นะคะ ไม่หลบฝนเขาก็เลยจะช้ำน้ำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นะคะ ช้ำน้ำแบบนี้ ต้องให้เขาหลบฝนนะคะ นะคะ นี่ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใบเขาก็ใหญ่ๆขึ้นสังเกตไหมคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยใหญ่ขึ้น ตามดูดูป้าดูมือป้าหน่อยนะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะเป็นกำมะหยี่เลยนะ ใบเขาจะเป็นกำมะหยี่สีเขียวๆเลยนะคะเขาจะสวยมาก เห็นเส้นไหมคะ เส้นยาวมา เป็นลายนะคะ ลายขาวๆยาวมา นี่ก็เหมือนกัน นี่จะเริ่มแตกตามก้านต่างๆนะคะ ลาย นี่ค่ะ สวยมากนะคะนี่เขาเรียกว่า ligula form นะคะ โอเค ชนิดที่สองนะคะชนิดที่สองก็จะเป็น around form นะคะ อ่าเป็นใบใบกลมนะคะใบกลมแล้วก็ลายเล็กนะคะ นี่ค่ะลายแคบลายเล็กแคบนะคะจะเป็นแบบนี้นี่คือใบกลมเขานะคะป้าหน่อยมีอยู่ต้นเดียวนะคะก็คือมันกำลังเพิ่งโตกำลังโตนะก็ต้องปล่อยให้เขาโตก่อนนะหลังจากที่เขาโตแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วป้าหน่อยจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชนิดที่สองนะคะ around form นะคะ ใบแคบค่ะ ส่วนออมเพชรชนิดที่สามนะคะก็จะเป็น Green Velvet นะคะก็คือเป็นเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าออมประกายเพชรนะคะแต่ก็คือออมเพชรนะคะแต่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าออมประกายเพชรเหตุที่เขาเรียกออมประกายเพชรเพราะว่าจะเป็นแบบ ลายเขานะคะลายเขาจะเป็นประกายสวยงามนะคะจะวิ่งมาแบบตรงกลางอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีลายกว้างลายกว้างขึ้นนะคะ ตามกระดูกของเขาต่างๆนี่จะสวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะสวยมากค่ะต้นเขาจะเป็นต้นอวบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นเกลียวสังเกตได้ไหมคะว่าต้นเขาจะเป็นเกลียวเกลียวทุกต้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ใบแคบนะคะ ligula form หรือว่าจะเป็น เป็น around form นะคะเขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะทุกคน นะคะ เป็นใบเดี่ยวแล้วเกลียวเป็นเกลียวขึ้นมานะคะตั้งเกลียวขึ้นมานะคะสังเกตดูได้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเขาจะเป็นเกลียวขึ้น ขึ้นมาเป็นเกลียวเกลียวนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยป้าหน่อยให้มันโดนฝนเยอะเกินไปนะ กว่าจะรู้ตัวว่าอ๋อนี่นะมันไม่ค่อยชอบฝนนะมันก็ฉ่ำน้ำเลยแล้วนะคะอิ่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะกินแบบนี้เลยนะ คล้ายๆสนิมเลยนะคะก็จะแห้งติดอย่างนี้ก็ต้องรอให้แบบ มันเป็นเกลียวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใบล่างก็จะเหี่ยวแห้งไปนะก็คงตัดออกแต่ถ้ามันไม่สวยก็ตัดออกแต่ถ้ามันตัดออกมันก็จะแหว่งไปเลยนะคะทุกคน เกลียวมันก็จะแหว่งไปเลยนะ ก็จะไม่สวยนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก็จะสวยแบบนึงนะอืม ตัวนี้จะเป็น ออมประกายเพชรนะคะ Green Velvet ก็ลายเขาจะกระจายกระจายอย่างนี้นะคะ สังเกตดูนะคะเป็นกำมะหยี่เป็นเขียวกำมะหยี่กระจายกระจายสวยงามมากนะคะทุกคนป้าหน่อยชอบมากเลยนะคะออมประกายเพชรนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็จะเป็นออมประกายเพชรเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะกระจายสวยกว่านะคะทุกคนกระจายกระจายสวยกว่ากระจายเต็มใบเลยค่ะทุกคนนี่จะใบล่างๆนี่คือว่าจะเต็มใบเลยนะคะมีขอบเขียวๆเองนะ ลายเขาจะสวยมากเลยนะคะ สวยกว่าทุกต้นนะคะทุกต้นที่ผ่านมาป้าหน่อยเห็นป้าหน่อยก็ชอบนะคะป้าหน่อยก็จะซื้อเลยนะคะแบบว่าคือชอบออมเพชรเป็นพิเศษอะค่ะ เห็นไหมคะแต่เขาก็สวยนะคะเขาจะสวยไปคนละแบบ สวยไปคนละแบบนะคะ แต่เขาคือออมประกายเพชรเหมือนกันหมดเลยนะคะ กระจายมากกระจายน้อยเท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นประเภทที่สามนะคะทุกคน แล้วมาประเภทที่สี่ค่ะ ประเภทที่สี่จะเป็นนี่ค่ะทุกคน เป็น Southern Star นะคะ เป็นออมเพชร Southern Star ก็เป็นออมเพชรใบกลมนะคะ ใบกลม ลายลายกว้างนะคะ ลายแคบก็จะก็จะเป็นแบบนี้ ลายแคบ ลายแคบๆนะคะ นี่อันนี้จะเป็นลายกว้างหน่อยนึงนะคะ นี่เขากำลังเริ่มโตนะคะ ป้าหน่อยได้เข้ามาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆเท่าต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวก็ยังตามมานะ ตัวนี้ก็ผลัดใบไปเยอะแล้วนะคะ ก็ขึ้นใบใหม่เรื่อยๆ ใบเก่าก็จะผลัดออกไปนะ นี่คือประเภทที่สี่นะคะ ก็คือ Southern Star นะคะ โอเคค่ะ
ชนิดที่ห้านะคะ ออมเพชรรายีนะคะ มีอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็น green form นะคะ จะสีเขียวกำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นแบบที่สองก็จะเป็น black form นะคะ สีดำกำมะหยี่ค่ะ ราคาจะแพงนะคะ แล้วก็หายากด้วยนะคะ ชนิดที่หกนะคะ ชนิดสุดท้ายก็คือออมเพชรด่างนะคะ หรือเรียกว่า scrambled egg นะคะ สีจะคล้ายๆไข่กวนนะคะ ก็เลยเรียก scrambled egg นะคะ สนมราคาก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่ามันจะแพงมากๆเลยนะคะ เอ่อข้อมูลต่างๆได้มาจาก Facebook นะคะ ขอบคุณกลุ่ม Centennial Lover มากค่ะ
คลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าหน่อยด้วยนะคะป้าหน่อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เอาออมเพชรลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย